วยที่หนึ่งก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการเงินธุรกิจ ความหมายของการเงินธุรกิจ หมายถึงการจัดการธุรกิจในส่วนที่เป็นหน้าที่ทางการเงิน ซึ่งครอบคลุมถึงการกำหนดนโยบายทางการเงิน การจัดหาแหล่งเงินทุน การใช้เงินทุน การจัดโครงสร้างทางการเงินให้มั่นคง การควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆ และการวางระบบการเงิน วัตถุประสงค์ทางการเงิน เพื่อสร้างความมั่งคั่งสูงสุดให้แก่ผู้ถือหุ้น ซึ่งแสดงออกมาในรูปของราคาตลาดหุ้นสามัญ อันทำให้กิจการมีมูลค่าสูงสุด Maximize Value of the Firm ความสัมพันธ์การเงินธุรกิจกับศาสตร์อื่น การเงินธุรกิจก็มีความสัมพันธ์กับศาสตร์อื่นหลายแขนง เพื่อทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งจะประกอบด้วยวิชาเศรษฐศาสตร์ วิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งการจัดการการเงินจำเป็นต้องใช้วิชาเศรษฐศาสตร์ เพื่อใช้ในการตัดสินใจ แล้วก็บริหารการเงินให้ประสบความสำเร็จ วิชาการบัญชี เนื่องจากการตัดสินใจทางการเงินต้องใช้ข้อมูลทางการบัญชีที่มีความสำคัญมากในการตัดสินใจ เนื่องจากข้อมูลทางการบัญชีเป็นข้อมูลที่เป็นระบบ วิชาจิตวิทยา การตัดสินใจทางการเงินจำเป็นต้องใช้ข้อมูลทางวิชาจิตวิทยา เพื่อกำหนดนโยบายการเก็บหนี้ นโยบายการจ่ายเงินปันผล วิชากฎหมาย เนื่องจากวิชาการเงินต้องเกี่ยวข้องกฎหมาย เช่นในเรื่องของกฎหมายภาษีอากร เพื่อให้การจัดทำงบการเงินเป็นไปอย่างถูกต้อง วิชาสถิติ เนื่องจากการตัดสินใจทางการเงินต้องใช้ข้อมูลสถิติ เพื่อพยากรณ์ทางการเงินให้มีประสิทธิภาพ การตัดสินใจทางการเงินจะใช้ข้อมูลทางบัญชีเศรษฐศาสตร์และสถิติ นอกจากนั้นยังต้องอาศัยหลักการจัดการเพื่อให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จ หน้าที่ทางการเงินธุรกิจประกอบไปด้วย สี่ หน้าที่คือ หนึ่ง การวางแผนทางการเงิน สอง การจัดหาเงินทุน สาม การจัดสรรการใช้เงินทุน สี่ การควบคุมทางการเงิน ความหมายของระบบการเงิน หมายถึงระบบที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ต้องการเงินทุน ผู้มีเงินออม สถาบันการเงิน และตลาดการเงิน โดยแต่ละฝ่ายจะมีหน้าที่ที่ปฏิบัติต่อกัน ทำให้เงินออมสามารถหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ บทบาทหน้าที่ของระบบการเงินมีด้วยกัน เจ็ด ข้อคือ หนึ่ง ส่งเสริมการออม สอง สร้างสภาพคล่อง สาม สร้างเพื่อรักษาความมั่งคั่ง สี่ บริการด้านการชำระราคา ห้า ใช้ประเมินเครดิต หก เป็นช่องทางในการบริหารความเสี่ยง เจ็ด เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของภาครัฐ ความหมายของตลาดการเงินหมายถึงตลาดที่อำนวยความสะดวกในการโอนหรือเปลี่ยนมือสินทรัพย์ทางการเงิน หรือตราสารทางการเงินจากผู้มีเงินออมไปสู่ผู้ที่ต้องการใช้เงิน องค์ประกอบของตลาดการเงิน มีด้วยกันสี่ฝ่ายก็คือ หนึ่ง ผู้มีเงินออม สอง ผู้ต้องการใช้เงิน สาม สินทรัพย์ทางการเงิน สี่ สถาบันการเงิน บทบาทหน้าที่ของตลาดการเงิน หนึ่ง ทำให้ผู้มีเงินออมได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน สอง ทำให้ผู้ต้องการใช้เงินสามารถจัดหาเงินทุนได้อย่างเพียงพอ สาม ทำให้เกิดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สี่ ทำให้มาตรฐานการครองชีพของประชาชนสูงขึ้น ประเภทของตลาดการเงินแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง แบ่งตลาดการเงินตามอายุของตราสารทางการเงิน จำแนกเป็นตลาดเงินและตลาดทุน สอง แบ่งตามลักษณะการไหลเวียนของหลักทรัพย์ จำแนกเป็นตลาดแลกและตลาดรอง สาม แบ่งตามตราสารที่นำมาซื้อขาย จำแนกเป็นตลาดตราสารหนี้และตลาดตราสารทุน สี่ แบ่งตามระยะเวลาการส่งมอบตราสารที่นำมาซื้อขาย แบ่งเป็นตลาดส่งมอบทันทีและตลาดซื้อขายล่วงหน้า ความหมายของสถาบันการเงิน หมายถึงสถาบันที่ทำธุรกิจในรูปของการกู้ยืมและให้กู้ยืม หรือเป็นสถาบันการเงินที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ให้กู้และผู้ขอกู้ โดยอาศัยเครื่องมือหรือตราสารทางการเงิน และรับภาระความเสี่ยงจากการกู้ยืมนั้นแทน ประเภทของสถาบันการเงินจำแนกออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆคือ หนึ่ง สถาบันการเงินประเภทธนาคารพาณิชย์ สอง สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ สาม สถาบันการเงินเฉพาะกิจ ความหมายของความเสี่ยง ความเสี่ยงหมายถึงเหตุการณ์การกระทำใดๆ ซึ่งอาจขึ้น ในสภาวะการที่ไม่แน่นอน และส่งผลกระทบสร้างความเสียหาย ความล้มเหลว การเกิดอันตราย สูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียซึ่ง ชื่อเสียงขององค์การและบุคลากร ส่วนความเสี่ยงทางการลงทุนหมายถึง โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อผลลัพธ์ ในวัตถุประสงค์ หรือผลตอบแทนนั้น หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่เบี่ยงเบนไปจากผลตอบแทนที่คาดหวัง ประเภทของความเสี่ยง แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ความเสี่ยงทางธุรกิจ หมายถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของธุรกิจนั้นโดยตรง เกิดจากที่กิจการมีค่าใช้จ่ายสูงขณะที่ยอดขายขาดเสถียรภาพ อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงความต้องการของบริโภค การเปลี่ยนแปลงของราคาขาย ส่งผลกระทบต่อกำไรจากการดำเนินงานของธุรกิจ สอง ความเสี่ยงทางการเงิน หมายถึงความเสี่ยงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเงินทุน โดยการก่อหนี้สินเพิ่มขึ้น เพิ่มสัดส่วนในหุ้นบุริมสิทธิ์และสัญญาเช่า ทำให้เกิดความผูกพันทางการเงิน ความเสี่ยงจากการลงทุนจำแนกออกเป็น ห้า ประเภท คือ หนึ่ง ความเสี่ยงที่เกิดจากอัตราดอกเบี้ย สอง ความเสี่ยงที่เกิดจากอำนาจซื้อ สาม ความเสี่ยงที่เกิดจากธุรกิจหรือการจัดการ สี่ ความเสี่ยงที่เกิดจากฐานะทางการเงิน ห้า ความเสี่ยงที่เกิดจากสภาพคล่องของหลักทรัพย์ลงทุน การวัดความเสี่ยงสามารถวัดได้สองประเภทคือ หนึ่ง การวัดความเสี่ยงของหลักทรัพย์แต่ละตัว สอง การวัดความเสี่ยงของกลุ่มหลักทรัพย์ ความหมายของผลตอบแทน ผลตอบแทนหมายถึงสิ่งที่ผู้ลงทุนได้มา หรือได้รับจากการลงทุน ซึ่งอาจจะเป็นทรัพย์สินหรือกิจกรรมต่างๆ ภายใต้สภาวะความไม่แน่นอนในอนาคต ผลตอบแทนจากการลงทุนหมายถึง ดอกผลรวมทั้งสิ้นที่ผู้ลงทุนได้รับจากทรัพย์สิน กิจการหรือหลักทรัพย์ที่ลงทุน ตลอดช่วงระยะเวลาการลงทุน ประเภทของผลตอบแทนแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ผลตอบแทนที่ไม่เป็นตัวเงิน เช่น ความพึงพอใจในการที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นก็ไม่เป็นตัวเงิน สอง ผลตอบแทนที่เป็นตัวเงิน เช่นกำไรเงินปันผล เป็นต้น ความเสี่ยงของการลงทุนในหลักทรัพย์ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ความเสี่ยงที่เป็นระบบ หมายถึงความเสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกธุรกิจที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือขจัดได้ด้วยการลงทุน เช่น ความเสี่ยงจากภาระการกู้ยืมทางการเงิน ความเสี่ยงจากการบริหารงาน ความเสี่ยงของอุตสาหกรรม สอง ความเสี่ยงไม่มีระบบ หมายถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเฉพาะกิจการหรือหลักทรัพย์นั้น ผู้ลงทุนไม่สามารถขจัด หรือลดความเสี่ยงด้วยด้วยการลงทุนในหลักทรัพย์หรือต่างอุตสาหกรรม ความสัมพันธ์ระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทน สามารถที่แสดงได้ด้วยโมเดลตัวแบบการตีราคาสินทรัพย์ทุน มีสูตรว่า เค ไอ เท่ากับ เค อาร์ เอฟ บวกด้วย เบต้า ไอ คูณด้วย เค เอ็ม ลบ เค อาร์ เอฟ โดยที่ เค ไอ เท่ากับอัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากการลงทุนในหลักทรัพย์ เค เอฟ ก็คืออัตราผลตอบแทนของหลักทรัพย์นั้นที่ไม่มีความเสี่ยง เค เอ็ม ก็คืออัตราผลตอบแทนที่ต้องการจากหลักทรัพย์ทั้งหมดในตลาดโดยเฉลี่ย เค เอ็ม ลบ เค อาร์ เอฟ คือผลตอบแทนที่ได้จากความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากการถือหลักทรัพย์ทั้งหมดในตลาด เบต้า ไอ เท่ากับ เค เอ็ม คูณลบ เค อาร์ เอฟ คือผลตอบแทนที่ได้รับจากความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากการถือหลักทรัพย์นั้น